กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดี วี ดี ชุดสื่อการสอนหรือเปล่าวะหรือเป็น ดี วี ดี ตลก <laughs> ใน ดี วี ดี ชุด Picking Strumming and Chord Progression โอ้โหมันชื่อมันโอลังการวุ่นวือวุ่นเวอร์เหลือเกินนะครับใน ดี วี ดี ชุดนี้นะครับก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นเป็นสื่อการสอนเทคนิควิธีการเล่นกีตาร์นะครับเทคนิควิธีการเล่นกีตาร์ง่ายๆซึ่ง มุ่งเน้นให้ผู้ที่ได้มีโอกาส ซื้อไปหรือหลงซื้อไปเนี่ยได้เล่นเล่นได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีพื้นฐานใดๆเลยมาก่อนก็ตามนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับในบทแรกนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของการเล่น picking picking คืออะไรนะครับ picking ก็คือการเล่นถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆคือว่าการเล่นแบบว่าเกากีตาร์ เนี่ยเราเรียกว่า picking นะครับภาษาอังกฤษภาษาไฮโซภาษาสากลของโลกเนี่ยเรียกว่าการเล่นแบบนี้ว่าการเล่นแบบ picking ซึ่งเสน่ห์ของการเล่นแบบนี้เนี่ยมันมันจะมีลักษณะของเมโลดี้ที่แบบว่าสวยงามมีมิติของเบสมีนู่นนี่นั่นมากมายนะครับซึ่ง เราจะมาแนะนำกันในบทเรียนบทแรกนี้นะครับแน่นอนเลยว่าทุกตำรา
นะครับทุกตำราไม่ว่าจะเป็นตำราของใครก็แล้วแต่เป็นตำราของต่างประเทศเป็นตำราในประเทศหรือเป็นตำราของวินมอไซค์ปากซอยแม่ค้าส้มตำนะครับ
สิ่งแรกที่จะต้องเรียนรู้ในการเล่นแบบเกากีตาร์หรือการเล่นแบบ picking คือการวางนิ้ว การวางนิ้วการหาตำแหน่งให้นิ้วนี่นี่คือสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะครับถามว่าทำไมต้องมาเรียนรู้สิ่งนี้นะเพราะว่าเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความคล่องตัวขึ้นในอนาคตอ่านะครับโอเคนิ้วเรามีห้านิ้วนะครับนิ้วเรามีห้านิ้วในนิ้วมือขวานะ ก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับซึ่ง ในในตอนนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตพูดแบบภาษาสากลเลยเพราะว่ามันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่อาจจะมีโอกาสได้ไปคุยกับคนอื่นหรืออาจจะมีโอกาสแบบว่าคนอื่นมาคุยกับเราเวลาที่เขาใช้ภาษาสากลกับเราเนี่ยเราได้เข้าใจนะครับนิ้วโป้งจะแทนด้วยอักษรภาษาอังกฤษคือ P เราเรียกมันว่านิ้ว P นิ้วชี้ I นิ้วนางอุ้ย ครับนิ้วนางคือนิ้ว M และนิ้วเอ้ยไม่ใช่นิ้วกลางคือนิ้ว M และสุดท้ายนิ้วนางคือนิ้ว A นะครับส่วนนิ้วก้อยยังไม่ต้องทำอะไรเก็บมันไว้นิ่งๆเก็บมันไว้นิ่งๆไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจกับมันว่าเอ้ยทำไมเกิดมาไม่มีวาสนาเล็กกว่าเพื่อนและยัง ไม่มีประโยชน์ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องคิดแทนมันนะครับเดี๋ยวอนาคตเราได้ใช้ประโยชน์จากมันเต็มที่แน่นอนคราวนี้เนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่านิ้วทั้งห้านิ้วมีอะไรบ้างนะครับคือ P I M A เรามาดูว่าหน้าที่ของแต่ละนิ้วคืออะไรนะครับตอนนี้นิ้วโป้งนิ้วโป้งของเราผมอยากจะให้คิดแบบนี้ฮะยกหน้าที่ให้มันเลยคือสามสายบน สายหกสายห้าสายสี่ให้มันมีหน้าที่ในการดีดสามสายบนเท่านั้นคือหก ห้า สี่และนิ้วชี้ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ผมไม่ได้พูดว่าทั้งหมดของบทเรียนที่จะเกิดขึ้นใน สื่อการสอนชุดนี้นะครับนิ้วชี้ให้มันมีหน้าที่ดีดเฉพาะสาย สามนะครับ นิ้ว M ของเราเนี่ยให้มันดีดเฉพาะสายสามอย่าให้มันไปดีดสายอื่นและนิ้วกลาง นะครับนิ้ว M ของเรานะฮะเมื่อกี้นิ้ว A I นะครับผมขออนุญาตผมพูดผิดนะครับนิ้ว I นิ้ว M นิ้วอุ้ยเอาอีกแล้วเกิดเรื่องอีกแล้วนิ้ว M ให้มันดีดเฉพาะสายสองเท่านั้นนะครับสายสองและสุดท้ายนิ้ว A คือนิ้วนางให้ดีดเฉพาะสาย หนึ่งเท่านั้นนะครับหนึ่งเท่านั้นจำเอาไว้นะครับชี้โป้งหรือว่า P คือสายสี่ ห้า หก ชี้หรือว่า I สายสาม M หรือว่า กลางดีสายสองและ A หรือว่านิ้วนางดีเฉพาะสายหนึ่งเท่านั้นวิธีการดีดก็ง่ายแสนง่ายครับผมใช้วิธีการเกี่ยวมันเลย อ่าเกี่ยวมันเลยนะครับเกี่ยวมันเลย ตอนนี้เราสมมุตินะครับสมมุติแบบฝึกหัดแรกในการดีดนะครับขอให้เล่นสายเปล่ากันก่อนนะครับโดยนิ้วโป้งดีดสายหกเลย ปัง นิ้วชี้หรือ I สายสามสายสองแล้วก็สายหนึ่งนะครับผมจะพูดแบบนี้นะครับคือเบส สาม สอง หนึ่งช้าๆนะครับจะเป็นลักษณะนี้ เบส สาม สอง หนึ่ง เบสสาม สอง หนึ่งคราวนี้เวลาฝึกฝึกยังไงนะครับฝึกยังไงฝึกโดยการ เคาะจังหวะไปด้วยอาจจะใช้เท้าเคาะจังหวะหรือถ้ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเรียกมันมาเฮ้ยมานี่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 หลอกมันเลี้ยงเป๊ปซี่มันสักขวดก็ได้ <laughs> แล้วก็ให้มันเคาะจังหวะให้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่จังหวะที่หนึ่งนะครับจังหวะที่หนึ่งดีสายเบส หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือดีดไปเรื่อยๆเป็นโป้ง ชี้ กลาง นาง หรือเบส สาม สอง หนึ่ง ในขณะที่เท้าเคาะจังหวะไปนะครับ การฝึกตรงนี้จะช่วยในเรื่องของประสาทสัมผัสด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนนะครับ ที่เพิ่งเริ่มหัดเล่น จะมีเขาเรียกว่าข้อขัดแย้งในใจว่า เฮ้ย พี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยใช้แค่นิ้วเดียวเนี่ยแม่งโคตรถนัดเลยครับพี่ แบบเนี้ย โอ้โหมันถนัดกว่ากันเยอะเลย ใช่ฮะ ผมไม่เถียงครับ ผมไม่เถียง มันถนัดกว่าก็จริงนะครับ มันถนัดกว่าก็จริง แต่ในอนาคตอีกไม่นานเลยเมื่อเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าการใช้นิ้วเดียวเนี่ย มันจะไม่สามารถดีดแบบนี้ได้ คือการดีดพร้อมกันสองเส้นมันไม่สามารถทำได้ นั่นคือข้อจำกัดของการใช้นิ้วเดียว และที่สำคัญเมื่อเราดีดไปเรื่อยๆ แล้วเราต้องการความรวดเร็ว การใช้นิ้วเดียวมันจะเกิดปัญหา สุดท้ายมันจะตีกับตัวเองครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ณ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กัน เรามานับหนึ่งใหม่กันครับ โดยการใช้นิ้วให้ครบทั้งสี่นิ้ว นับจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โป้ง ชี้ กลาง นาง เบส สาม สอง หนึ่ง เบส สาม สอง หนึ่ง นะครับ ดีดหนึ่งจังหวะต่อหนึ่งโน้ต ดีดแบบนี้ไปก่อน เอาช่วงแรกไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปคิดแทน ไม่ต้องอยากจะเว่นเวอร์อลังการล้านแปดอะไรมากมาย เอาแค่นี้ เอาง่ายๆนะครับ อ่ะ แบบฝึกหัดแรกผ่านไปแล้ว มือนี้ยังไม่ต้องทำอะไร เก็บมันไว้ หรือจะเอามันมาแคะขี้หู แกะขี้มูก แคะขี้ฟันอะไรก็แล้วแต่ เอาที่สบายใจเลยนะครับ เราเคาะจังหวะ หนึ่ง สอง สาม โป้ง ชี้ กลาง นาง โป้ง ชี้ กลาง นาง อันนี้คือแบบฝึกหัดแรก แบบฝึกหัดแรกคือดีดหนึ่งจังหวะต่อหนึ่งครั้ง หนึ่งจังหวะต่อหนึ่งโน้ต คราวนี้เราขยับให้มันกระชับขึ้นมาเป็นหนึ่งจังหวะได้สองโน้ต เออ คำว่าหนึ่งจังหวะได้สองโน้ตเป็นไง ต้องมาเท้าความเรื่องจังหวะอีกแล้วใช่ไหม เวลาที่เราเคาะจังหวะเนี่ย เราเคาะแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการดีดครั้งแรกเราดีดเบส สาม สอง หนึ่ง แต่คราวนี้ผมอยากให้มองจังหวะยกด้วยเป็น หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ อ่า งงไหมฮะ งงไหมฮะ จังหวะหนึ่งจังหวะมันจะแบ่งซอยย่อยออกเป็นสอง อ่า สองย่อยย่อยใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง และ หนึ่ง และตก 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 ไอ้จังหวะและเนี่ยเราดีดด้วย ให้มันเป็นลักษณะนี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและตกและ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 หนึ่งอ่า บางคนบอกชิบหายแล้ว โคตรเร็วเลยเอาช้าๆครับช้าๆเริ่มจาก pattern แรกก่อนก็คือการฝึกดีดหนึ่งจังหวะต่อหนึ่งจังหวะตกนะครับหนึ่งโน้ตต่อหนึ่งจังหวะตกเป็นเบส สาม สอง หนึ่งเบสสาม สอง หนึ่งเบสสาม สอง หนึ่งนะครับโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางนางพอคล่องปุ๊บนะครับซอยย่อยให้มันเร็วขึ้นเป็น เบสสามสองหนึ่ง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 เบสนะครับ หรือ โป้งชี้กลางนาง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 โป้งอันนี้คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งและสองต่อไปมาดูแบบฝึกหัดที่สามนะครับในแบบฝึกหัดที่สามเนี่ยเราลองมาดีดสลับอ่าดีดสลับจากเมื่อกี้เราไล่เป็นโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางนางโป้งไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เนี่ยเรามาเพิ่มเออไม่ใช่เพิ่มสิเรามาสลับการดีดสามสายล่างเป็นโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งบางคนบอกว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรซับซ้อนขึ้นมานะครับก็คือ P I M I A I M I P I M I A I M I P นะครับผมจะพูดสลับแบบนี้นะครับผมจะพูดสลับทั้งภาษาบ้านๆเราคือโป้งชี้กลางนางหรือว่า P I M A P M A เพราะฉะนั้นแล้ว คิดตามนะครับคิดตามนะครับตรงนี้คิดตามเพื่อที่ว่าจะได้เออโอเคเข้าใจแล้วก็เก็ตนำไปใช้ได้ไม่ยากนะครับผมแบบฝึกหัดที่สองนะครับแบบฝึกหัดที่สองต่อเนื่องกันไปนะครับเอาช้าๆก่อนหนึ่งโน้ตต่อหนึ่งจังหวะก่อนนะครับเป็นแบบนี้ครับผมจะพูดโป้งชี้กลางนางนะครับเราเข้าใจตรงกันเลยว่าโป้งคือสายหกก่อนในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นโป้งคือสายหกก่อนชี้คือสายสามกลางคือสายสองนางคือสายหนึ่งนะครับช้าๆหนึ่งจังหวะต่อหนึ่งการดีดนะครับเป็นแบบนี้ โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งโอเคคราวนี้นะครับผมจะพูดเป็นเบสสามสองสามหนึ่งนะเป็นลักษณะนี้ครับผม เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามเบสสามสองสามหนึ่งมีมอไซค์ผ่านด้วย ห้องเรียนผมเจริญมีถนนตัดผ่าน <laughs> นะครับ อันนี้คือลักษณะของจังหวะหนึ่งโน้ตต่อหนึ่งการดีดนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราเพิ่มจังหวะหนึ่งจังหวะดีดสองโน้ตเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่ มาถึงตรงนี้หลายคนเริ่มสงสัยเลยว่าพี่ฮะทำไมพี่นับแค่สี่ฮะทำไมพี่ไม่นับหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด อืมอธิบายให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าการนับสี่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น standard ของจังหวะทางดนตรีที่ เรียกว่าอะไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบทเพลงในท้องตลาดเพลงป๊อปเพลงอะไรทั่วไปเนี่ยเราจะนับกันที่สี่จังหวะนะครับเป็นจังหวะสี่ไม่ได้หมายความว่านับสามนับสองนับห้านับหกนับเจ็ดนับแปดไม่มีนะแต่ว่าไอการนับสี่เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นฟังอีกครั้งนะครับผมไม่ได้บอกว่านับห้า หก เจ็ด แปดไม่มีมีนะครับมีในอนาคตมีเป็นเรื่องของเอ่อภาษาไทยเรียกว่ากระสวนจังหวะภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรช่างมันเถอะเรียนมาน้อยลืมแล้ว <laughs> ตอนนี้เรานับแค่นี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่มือนี้ผมจะเคาะจังหวะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะกลายเป็นโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเราจะเห็นว่าเบสเนี่ยมันจะลงในจังหวะที่หนึ่งพอดีนะครับในจังหวะที่หนึ่งพอดีซึ่ง มันมีความสำคัญยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆพูดในบทเรียนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆพูดในบทเรียนต่อไปตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าโอเค ในแบบฝึกหัดนี้เราจะดีดยังไงให้คล่องนะครับเราจะดีดยังไงให้คล่องนะครับเริ่มกันที่สายเปล่าก่อนยังไม่ต้องจับคอร์ดอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งโอเคนะครับคราวนี้ผมจะขออนุญาตพาทุกท่านย้อนกลับไปในแบบฝึกหัดที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเราดีดไปพร้อมกันนะครับเราดีดไปพร้อมกันผมจะเคาะจังหวะช้าๆแล้วก็ทุกท่าน ใช้นิ้วดีดสายกีตาร์ไปพร้อมกันเอาที่สำคัญอย่าลืมตั้งสายให้ตรงกันก่อนนะครับผม <laughs> ถ้าตั้งไม่ตรงนี่อัปมงคลเกิดเลยนะ <laughs> เพราะเสียงมันจะงูงีงูงีงูงีเหมือนเหมือนผึ้งอ่ะเหมือนแมงวันที่แบบว่าตอมอะไรก็ไม่รู้ช่างช่างหัวมันอย่าไปคิดมาก <laughs> นะครับเราจะไปแบบฝึกหัดที่หนึ่งก่อนแบบฝึกหัดที่หนึ่งคืออะไรนะครับหนึ่งโน้ตหนึ่งจังหวะในการดีดโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางนางหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งนี่คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับเราไปด้วยกันก่อนในแบบฝึกหัดที่หนึ่ง สอง สองชุดสองชุดสองห้องเราเปลี่ยนไปเป็นแบบฝึกหัดที่สองนะครับหนึ่งโน้ตหนึ่งจังหวะเหมือนกันนะครับอีกสองชุด ผมดีดตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับดีดแบบฝึกหัดละสองชุดสองห้องดนตรีนะครับนับนับคือนับสี่ สองครั้งนั่นเองนะครับในแบบที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โป้งชี้กลางนางเปลี่ยนโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งอ่า ทำให้มันคล่องแคล่วนะครับทำให้มันคล่องแคล่วนะครับเอาโอเคเราไปพร้อมกันนะครับ หูฟังนะครับหูฟังมือสัมผัสผมจะนับจังหวะให้แล้วก็ผมจะบอกว่าดีดนิ้วไหนนิ้วไหนด้วยนะครับทุกท่านที่เพิ่งเริ่มต้นจะได้ทำง่ายๆนะครับจะได้ทำง่ายๆนะครับในลักษณะนี้ครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ไปครับโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางนางโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งโอเค กิ้ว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 นะครับหลายๆท่านที่อาจจะแบบว่า ตามไม่ทันนะครับตามไม่ทันอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับอย่าเพิ่งหงุดหงิดอย่าเพิ่งแบบว่าคือผมเข้าใจนะคนที่หัดเล่นแรกๆเนี่ยมันจะมีอารมณ์หงุดหงิดว่าทำไม่ได้ดังใจนะครับอย่าลืมครับว่าตอนนี้ท่านกำลังนั่งดูคลิปการสอนอยู่ ซึ่งมันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าท่านสามารถกด stop ได้ด้วยรีโมทของท่าน <laughs> แล้วก็ฝึกก่อนนะครับแล้วก็ฝึกก่อนแล้วก็ย้อนกลับไปตรงจุดที่ท่านไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างหงุดหงิดนะครับอย่างหงุดหงิดท่านสามารถที่จะย้อนกลับไปดูในจุดที่ท่านไม่เข้าใจได้โอเคนะครับเราเข้าใจตรงกันนะครับเราเข้าใจตรงกันอ่ะคราวนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้ง ดีดยังไงอ่ะผมเคาะจังหวะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งโอเคคราวนี้เราเร็วขึ้นนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่โโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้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 โป้งโป้งเย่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  อันนี้คือแบบฝึกหัดที่อยากจะให้อ่าไปลองคิดลองทบทวนและลองทำดูก่อนนะครับทำให้คล่องทำให้มั่นใจก่อนนะครับทำให้คล่องทำให้มั่นใจก่อนไม่ได้กักนะฮะที่ยังไม่ได้สอนอ่าในเรื่องการจับคอร์ดไปด้วยแล้วดีดไปด้วยไม่ได้กักแต่อยากจะให้ทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้คล่องไปก่อนเป็นอย่างๆนะครับทำให้คล่องไปก่อนเป็นอย่างๆเพราะถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆจับกีตาร์ขึ้นมาแล้วฝึกเลยทั้งสองแบบมันจะเกิดอาการห่วงขวาพะวงซ้ายคือไอ้ขวา ก็จะดีดไอ้ซ้ายก็จะจับคอร์ดไหนจะต้องมาดูอีกว่าคอร์ดเนี้ยเบสมันอยู่สายไหนนะครับคอร์ด C เบสสายห้าคอร์ด A เบสสายห้าคอร์ด G เบสสายหกคอร์ด F เบสสายสี่ก็ได้หกก็ได้ มันต้องพะวงหลายอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขออนุญาตให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ยพะวงในเรื่องเดียวก่อนคือการวางนิ้วให้ถูกต้องนะครับวางนิ้วให้ถูกต้องก่อนแล้วบทหน้านะครับบทหน้าในบทที่สองเนี่ยเราจะมาช่วยกันพะวงในเรื่องของตอนต่อไปนั่นก็คือเรื่องของ เบส การจับคอร์ด นะครับเพราะว่าการเกาในคอร์ด C เนี่ยเฮ้ยเราควรจะเริ่มเบสสายไหนวะเพราะว่านิ้วโป้งมันคุมทั้งสามสาย มันคุมสามสายในที่นี้ก็คือมันดีดได้ครั้งละสายมันไม่ได้หมายความว่าพอบอกคอร์ด C ปุ๊บเบสชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้มันไม่ได้ดีดอย่างนี้แต่มันดีดแค่เบสสายเดียว ปัญหาก็คือไอ้เบสของมันเนี่ยมันอยู่ที่เส้นไหนนั่นแหละคือปัญหานั่นแหละคือปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าเฮ้ย เบสของแต่ละคอร์ด C D E F G A B มันอยู่ที่สายไหนบ้างเมื่อเราต้องจับในลักษณะของฟอร์มคอร์ดต่างๆนะครับในบทต่อไปนะครับซ้อมบทนี้ให้คล่องก่อนนะครับแล้วค่อยกดดูบทต่อไปอย่าลืมนะครับถ้าคิดไม่ทันตามไม่ทันท่านกำลังดู คลิปดูสื่อ DVD อยู่ท่านสามารถเอารีโมทขึ้นมากดหยุด stop และย้อนกลับไปชมใหม่อีกครั้งได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมพบกันในบทที่สองเรื่องของเบสในแต่ละคอร์ดครับผมในตอนนี้ขอให้ทุกท่านกลับไปฝึกเป็นการบ้านสวัสดีครับ มีหมาเห่าส่งท้ายด้วย สุดยอด